สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมา reaction เพลงใหม่ของ YOUNGOHM นะครับ ที่มีชื่อเพลงว่า ร้อนมากแม่ อืม
อากาศมันร้อนมากเลยนะครับ ทำไงดีอะฮอฟ บ้านพี่มันร้อน เข้าไปนอนห้องแอร์บ้านน้องได้ไหมอะหน้านี้น่าร้อน
ดูเบาะดีร้อนมาก โอ้
แต่หน้าน้องน่ารักรู้ตัวบ้างเรา
ทำไม
อากาศ
ร้อนตูด
นี้ มาเป็นแฟนให้พี่สักทีได้ไหมอะอยู่ไทยมีแต่ร้อน แต่อยู่กับพี่นั้นมีแต่รักหนูรู้ไหมคะ
ร้อนๆแล้วมากิน อะไรปิ้งๆเนี่ยนะ
อยากจะบอกว่าร้อนชิบหายรู้สึกหน้ามืดตาลายพระอาทิตย์แม่งโคตรจะ
ดับร้อนด้วยเย็นๆสิครับอ๋อไม่ใช่
เย็นๆ
ควาย
นึกถึงนะอุ้ยทำไมชีต้าทำไม
ทำยังไงมันก็ไม่หายสะกดจากการกระจายความร้อนจะยังไม่ตาย
ชีต้าทำอะไรลูก ชีต้ากระเด้าอะ
เอา
ร้อนพี่ไม่ไหวนะคะอาบน้ำด้วยกันไหมล่ะมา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 นะจ๊ะ
ทำไมชีต้ากระเด้าขาแม่อะ
เห็นน้องเสียนไม่ไหวแล้วนะต้องระบายกับพี่แล้วล่ะเก็บไว้ไม่ดีนะคะ ร้องสัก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 ร้องมักแม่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 อยากจะบอกว่าร้อนชิบหายรู้สึกหน้ามืดตาลายพระอาทิตย์แม่งโคตรจะควาย
ช่างแอร์ในตำนานปะเนี่ย เธอเคยดูปะ
ไม่เคย
ทำยังไงมันก็ไม่หายสะกดจากการกระจายความร้อนจะ
อ๋อเนี่ย ช่างแอร์ ผมไม่เล็กเลย
ชอบความแบบเนี้ยนะครับร้อนร้อนร้อน
ยังไม่ตาย ร้อนพี่ไม่ไหวนะคะอาบน้ำด้วยกันไหมล่ะมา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 นะจ๊ะ
โอ้โห ดูร้อนๆเลยอะเหงื่อออก
เห็นน้องเสียนไม่ไหวแล้วนะต้องระบายกับพี่แล้วล่ะเก็บไว้ไม่ดีนะคะ
ชี อุ้ยชอบทรงนี้ ชอบสีผมเนี้ย
อยากจะบอกว่าร้อนชิบหายรู้สึกหน้ามืดตาลายพระอาทิตย์แม่งโคตรจะควาย
เคยมากแบบเนี้ยที่เราจอดตรงเครื่อง
ทำยังไงมันก็ไม่หายสะกดจากการกระจายความร้อนจะยังไม่ตาย
รถเมล์เนี่ย น่ารักอะ
ร้อนพี่ไม่ไหวนะคะอาบน้ำด้วยกันไหมล่ะมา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 นะจ๊ะ เห็นน้องเสียนไม่ไหวแล้วนะต้องระบายกับพี่แล้วล่ะเก็บไว้ไม่ดีนะคะ
เป็นลม ทำไมน้องผู้ชายคนนั้นเขาต้องยิ้ม
คนไหน
เมื่อกี้
YOUNGOHM เป็นไงวันนี้
มีอะไรแอบแฝงปะ
โอ้วันนี้
ใครอะ
เย็นๆนะครับ
เด็กผู้ชายคนเมื่อกี้
คนนี้เหรอ
ไม่ใช่เด็กมัธยมอ่ะ
ไม่รู้ มันต้องมีอะไรพีคๆตอนจบหรือเปล่า
สดชื่น
ใช่ ก็คือคนนี้คือพระเอกใช่ไหม
เอางี้ลดความโฆษณาลงหน่อยไม่ต้องโฆษณาเท่าเมื่อกี้
ไม่รู้
วิ
เอานี่ไงเย็นๆจริงด้วย
เออสปอนเซอร์
ใช่ก็มันคุ้นๆอ่ะพอตมันเหมือนในโฆษณาของเย็นๆอ่ะครับทุกคนที่ผมเคยดูอ่ะครับก็จบไปแล้วนะครับทุกคน
แล้ว ร้อนงี้ไม่ไหวนะคะอาบน้ำด้วยกันไหมโอ้โหมีการชวนอาบน้ำเห็นน้องเซียนไม่ไหวแล้วนะต้องระบายกับพี่แล้วละเก็บไว้ไม่ดีนะคะร้อนสัตว์ร้อนสัตว์ร้อนสัตว์นะคะผมร้อนมากแม่ร้อนมากแม่ร้อนมากแม่อยากจะบอกว่าร้อนชิบหายรู้สึกหน้ามืดตาลายพระอาทิตย์แม่งโคตรจะควายไอ้ควายควายควาย
พอเถอะ
ทุกวันนี้โอมมองตัวเองว่าเป็นคนทำงานในร่างเด็กหนุ่มอายุ19ที่มีชีวิตแตกต่างจากเพื่อนรุ่นเดียวกันค่อนข้างมากมีบ้างก็กลับไปเจอเพื่อนร่วมรุ่นหรือแม้แต่คนที่เคยดูถูกเขาไว้ในตอนมัธยมบางคนเข้ามาขอโทษกับคำพูดที่สร้างบาดแผลให้กับเขาในอดีตบางคนเข้ามาบ่นถึงชีวิตเซ็งๆในปัจจุบันที่โอมมองว่ามันเป็นคนละเส้นทางกันแล้ว โอมบอกว่าผมคิดว่าชีวิตมีหลายเส้นทางหลายแฉกมันไม่ได้มีทางตรงอย่างเดียวผมเลยคิดว่านี่คือทางของผม วิถีแห่งโอมคือวิถีที่ไม่สนใจคำดูถูกไม่แคร์คำพูดที่คนบอกว่าเขาทำไม่ได้แล้วเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบ
ก็ฝากไปรับชมด้วยนะครับผม
ใช่ นะครับผมไปดูที่ช่อง YouTube YOUNGOHM นะครับผมนะ
ใช่ แค่ search ไปก็เจอแล้วครับร้อนมากแม่มันก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม
ใช่ ร้อนมากแม่นะครับผมแบบนี้เลย
โอ้ย
อุ๊ย จะพูดคำหยาบเหรอ
ไม่ น่าเกลียดมาก
ขอบคุณนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ